เอมาอีกค่ะทุกคนคูณ 20 ค่ะทุกคนดอกนี้ เอาคูณ 22 ค่ะทีนี้มาอีกแล้วค่ะทุกคนจัดไปงามงามเอา10ก็มาค่ะทุกคนคูณ 22 รัวๆไปเลยค่ะทุกคนโอ้โหรางวัลก้อนโตเข้าให้จัดไปค่ะทุกคนเท่าไหร่มาดูกันโอ้
คำเตือน เด็กอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
กราบสวัสดีนะคะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกแล้วค่ะวันนี้พาทุกคนมาที่ Lucky Neko หรือว่าแมวนำโชคนั่นเองนะคะวันนี้เอาทุนมาที่ 2,000 ค่ะแล้วก็ติดเทอร์โบก่อนนะคะทุกคนแล้วก็วันนี้อยากจะ bet สูงหน่อยนะคะทุกคนนั้นขอเริ่มต้นที่ bet 20 ไปเลยนะคะสำหรับทุน 2,000 นะวันนี้จ๋าจะพาทุกคนมา ทำตามสูตรของ FC คนหนึ่งนะคะเขาทักมาหาจ๋านะคะเขาบอกว่าเขาลองแล้วมันปังนะคะทุกคนเราจะมาลองตามสูตรพี่เขานะคะทุกคนนะเป็น FC นะคะมาลองดูกันค่ะเป็นการแตก3ครั้งและทำการซื้อค่ะทุกคนมา ภาพเขาให้อ่ะ1นะคะทุกคนนับไปนะครั้งที่1นะคะแตกครั้งที่1แล้วค่ะทุกคนกดไปค่ะทุกคนอ่ะปึ๊บปั๊บเข้าให้แตกครั้งที่1แล้วอ่ะแตกครั้งที่2ค่ะทุกคนนะคะแตกครั้งที่2แล้วนับไปอีกอ่ะแตกครั้งที่3แล้วนะคะทุกคนนะแล้วหมดจากการแตกตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำการซื้อค่ะอ่ะซื้อไปเลยค่ะซื้อที่ 1,500 นะคะทุกคนนะเหลือแค่200กว่าเท่านั้นนะคะทุกคนถ้าไม่ปังก็คือเราอาจจะไม่ได้ไปต่อนะคะอาจจะได้แบบมาแบบเปลี่ยนแปลงนะคะทุกคนทุกคนกดมาเข้าเลยค่ะทุกคนอ่ะถ้าเกิดมันปังเนี่ยก็คือต้องแบบขอบคุณพี่ FC นะแต่ว่ามาดูกันก่อนค่ะว่าจะปังอย่างที่พี่เขาแนะนำมาหรือเปล่านะคะทุกคนอย่างที่พี่เขาบอกมาหรือเปล่านะคะทุกคนนะอ่ะจัดไปค่ะทุกคนยังไงจ๊ะ ค่ะทุกคนโอ้ยมาเราซื้อมาที่ 1,500 ใช่ไหมคะเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับสูตรนี้นะคะทุกคนนะอ่ะไปต่อค่ะทุกคนยังไง มาโอ้โหซูชิแบบข้าวปั้นนะคะทุกคนนับมาค่ะทุกคนรางวัลก้อนโตมาจ้ายังเหลือ5หมุนอ่ะแต่มา400นะคะทุกคนเรามาดูกันว่า ในการหมุนนะคะหมุนแล้วก็ซื้อของเราเนี่ย ในการซื้อเนี่ยมันทุน 1,500 ใช่ไหมซื้อแล้วมันจะปังไหมจะได้กำไรมามาอีก760อ่ะมาอีกค่ะทุกคนบวกต่อเนื่องเลยดอกนี้อ้าวแมวทองก็มาดีนะคะทุกคนคูณ14ไปแล้วแล้วก็รางวัลก้อนโตมาแล้วค่ะทุกคนมาดูว่าจะเท่าไหร่อ่ะ300 400ค่ะทุกคนซุปเปอร์ 1,160อ่ะทุกคนเหมือนจะใกล้เคียงของทุนเราแล้วอาจจะกำไรแล้วก็ได้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนสรุปยอดรวมของการซื้อนะคะทุกคนนะอ่ะ14คูณ14ค่ะทุกคนโอ้โหเข้าปั้นกับเคค่ะทุกคนเข้ามาดอกนี้ถือว่าใช้ได้จัดจ้านอยู่นะคะทุกคนจัดไปรางวัลก้อนโตสมทบมาอีกค่ะทุกคนเหลืออีก2หมุนค่ะทุกคนอ่ะเท่าไหร่เมกะค่ะ800มาอีกน่าจะได้ทุนของเราแล้วล่ะค่ะทุกคนนะอีกหมุนนิดเดียวค่ะทุกคนอีก1หมุนค่ะทุกคนคูณ22นะคะแตกซ้ำท้ายมาอีกไหมแตกซ้ำมาไหมไม่มาค่ะทุกคนเสียดายนะไปถึง24ค่ะทุกคนมัดรวมในรอบนี้เท่าไหร่โอ้โห 2,888ถือว่าใช้ได้ถือว่าผ่านนะคะทุกคนนะนั้นจะมาดูรอบที่ 2 ของเราค่ะทุกคนเพิ่ม bet เป็น bet 30 ค่ะในเมื่อมีทุนแล้วเราต้องก้าวขยับขึ้นนะคะ bet นะไปค่ะทุกคนหาให้มันแตกก่อนนะคะทุกคนยังไงคะเหมือนจะยังไงจะนานไปไหมอันหนึ่งค่ะทุกคนครั้งที่1นะคะทุกคนนะมา หมับเข้าให้อ่ะครั้งที่2ค่ะทุกคนครั้งที่2แล้วไงอีกมาอีกนานไหมอีกนานหรือเปล่าอ่ะครั้งที่3จะแม่อ่ะมาแล้วค่ะทุกคนแตกมาด้วยนะคะแตกแล้วก็โอ้โหมาเยอะเลยนะคะทุกคนมาใช้ได้เลยค่ะทุกคนเอ้าไปค่ะทุกคนมา หมดแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวจะทำการซื้อใน bet 30นะคะรอบนี้เอาซื้อ 2,250 โอ้โหรอบนี้ซื้อเยอะมากนะคะทุกคนนะได้12หมุนค่ะทุกคนอ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะทุกคนอ่ะรอบที่แล้วก็ถือว่าโอเคนะคะทุกคนถือว่ากำไรนะคะทุกคนถือว่าสูตรผ่านนะคะทุกคนอ่ะมาดูรอบ2 bet 30ค่ะทุกคนไปยังไงอ่ะตัวคูณมาแมวทองเข้าค่ะทุกคนคูณ4ค่ะทุกคนยังค่ะยังไม่ปังเท่าไหร่เอามาอีกคูณ4คูณ6ไปแล้วค่ะทุกคนแมวมาค่ะทุกคนแล้วไงอีก มาว่าไงอีก7หมุนค่ะทุกคนอีก7หมุนเข้าปั้นมาเต็มแต่ไม่แตกค่ะทุกคนแล้วไงอ้าวแมวว่ายังไงคะแมวว่ายังไงเอ้าแมวทองมาอีกคูณ10ไปแล้วจ้ะแม่คูณมาเยอะแต่ขอให้แตกอ่ะมาเจคูณ12เขาให้100กว่าก็เอาทุกคนเหมือนนึกว่าจะเข้าฟรีซ้อนนะคะทุกคนมาอีกแมวทองมารัวมากค่ะทุกคนเหลืออีก2หมุนยังไงคะทุกคนรอบนี้ดูไม่ค่อยปังเลยนะคะทุกคนหรือยังไงหรือจะมาตอนท้ายดูค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราลงทุนเยอะนะรอบนี้นะคะทุกคนนะอ่ะข้าวปั้นห่อสาหร่ายมาแล้วค่ะทุกคนเอมาอีกค่ะทุกคนคูณ20ค่ะทุกคนดอกนี้ เอาคูณ22ค่ะทีนี้มาอีกแล้วค่ะทุกคนจัดไปงามงามเอา10ก็มาค่ะทุกคนคูณ22รัวๆไปเลยค่ะทุกคนโอ้โหรางวัลก้อนโตเข้าให้จัดไปค่ะทุกคนเท่าไหร่มาดูกันโอ้โห 3,372 กำไรเห็นเห็นแล้วนะคะทุกคนสูตรนี้ได้ผลจริงๆค่ะทุกคนมัดรวมมาสิคะมัดรวมมา 3,792 นะคะทุกคนโอ้โหนึกว่าจะไม่ปังนะเมื่อกี้เนี่ยนะสำหรับการซื้อรอบเมื่อกี้นี้อันนั้นจ๋าขอก้าวกระโดดไปเลยนะคะทุกคนนะเป็น bet 50ค่ะทุกคนนับไปลุ้นไปไหนเอ่ยแตกแตกแตกค้นหาแตกอ้าวครั้งที่1แตกแล้วค่ะทุกคนไปต่อค่ะทุกคนครั้งที่1ยังไม่จบค่ะทุกคนยังเราต้องเอาเป็นหมุนนะคะฟังจาก FC เล่ามานะคะทุกคนนะไปต่อไปต่อไปต่อว่าไงเฮ้ยทำไมนานจังทำไมนานจังล่ะคะอุ้ยมาอีกแล้วค่ะครั้งที่2ค่ะทุกคนเหลืออีก1ครั้งค่ะทุกคนอีก1ครั้งจะแม่เอามาสิจ้าครบ3แล้วค่ะทุกคนเรามาซื้อกันเลยค่ะทุกคนรอบนี้ซื้อเยอะนะคะ 3,750 จ้ะแม่โอ้โหเหลือแค่200กว่าบาทเองนะคะทุกคนอ่ะไปกัดฟันไปเลยค่ะทุกคนนะซื้อเยอะมากนะคะรอบนี้นะคะ10หมุนค่ะทุกคนนะไปจ้า ค่ะทุกคนถ้าใครอยากจะตำที่เดียวกับจ๋านะ ไปตำได้นะจ๋าเอาไว้ที่เดิมนะคะ ทุกคนใต้คลิปปักหมุดเอาไว้นะคะ ยังไงก็ไปตำกันได้นะคะ ทุกคนเอ๊ะทำไมยังไม่มาค่ะทุกคนยังไม่มาเอ้าตัวแมวทองมาเพียบเลยค่ะทุกคนมาคูณ 14 แล้วแต่ยังไม่แตกเอาดอกนี้ยิ่งซื้อแพงนะคะ ทุกคนรอบนี้ยิ่งซื้อแพงนะคะ อย่าทำกับจ๋านะ อย่าทำกับจ๋านะคะ ทุกคนนะ ดูสิคะทุกคนใจไม่ดีเลยนะคะ ตรงรอบนี้นะคะทุกคนเอายังไงคะอ่ะเกมนี้ก็อยู่ในค่าย PG นะจ๋าลืมบอกนะเผื่อ FC บางคนนะคะยังไม่รู้จักนะคะทุกคนถ้าเป็นสาวกใหม่ๆ น่าจะไม่รู้จักนะ แต่ถ้าเป็นสาวกเก่าแล้วเนี่ยคือแบบว่า รู้แน่นะคะสำหรับเกมแมวนะคะทุกคนอ่ะไปค่ะทุกคนอุ๊ยทุกคนยังไงอ้าวมาทุกคนดอกนี้ฟาดเข้าให้โอ้โหปิดท้ายนะคะทุกคนปิดมาเลยดอกนี้ค่ะทุกคนเงินรางวัลก้อนโตเข้าเลยค่ะแม่ยังเหลืออีกหนึ่งหมุนค่ะทุกคนโอ้โหซุปเปอร์ไปเลย5,085ค่ะทุกคนโอ้โหตบท้ายแบบทอร์นาโดเลยนะคะทุกคนยังเหลืออีกหนึ่งหมุนค่ะ จัดไปค่ะทุกคนท้ายและท้ายที่สุดคือตรงนี้โอ้โหไม่มานะคะ คูณ 20 เท่าไหร่ค่ะทุกคนมัดรวมมาค่ะทุกคนรอบนี้โอ้โห5,000 6,205นะคะทุกคนถือว่าผ่านนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะทุกคนนะยังไงก็ไปตามกันได้นะจ๋าไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย